การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีจำนวนนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 2,828 คน จำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 3,065 คน และจำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ปัจจุบันมีนักศึกษาจำนวน 2,563 คน กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 3 และ 4 เมษายน 2564 โดยแบ่งเป็น 5 สนามสอบคือ สนามสอบโรงเรียนวัดด่านสำโรง สนามสอบโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ สนามสอบโรงเรียนอินทรำพันธ์ สนามสอบโรงเรียนบ้านคลองหลวง และสนามสอบวัดชัยมงคล อีกทั้งยังได้ดำเนินการจัดการสอบ e-exam ในรอบกรณีพิเศษ ในวันที่ 6 เมษายน 2564 ณ ห้องสอบ e-exam ชั้น 4 กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ในเดือนพฤษภาคม 2564 ดำเนินการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ สมัครด้วยตนเอง และรับสมัครนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีการดำเนินการเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด และยังดำเนินการรับสมัครนักศึกษาใหม่ของการเรียนเทียบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ดำเนินการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ผ่านทางออนไลน์ จากท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.และนางสาวสุภัสสิตาบัวเลี้ยงผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยได้ชี้แจงการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจแนวทางในการเรียนที่เป็นไปแนวทางเดียวกัน กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Classroom Google Meet Line Meeting Zoom และโปรแกรม OBS เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบ เหมาะสมตามสภาพอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งแขวนเนื้อหาไว้ในห้องเรียนออนไลน์ เพื่อสะดวกในการสืบค้นได้ทุกเวลาสำหรับหนังสือเรียน สื่อ เอกสารประกอบการเรียนรู้อื่น On Hand โดยการจัดส่งผ่านระบบขนส่งไปรษณีย์เพื่อลดการสัมผัส ซึ่งจะสร้างความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยให้ทั้งครูและผู้เรียน และผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ด้วยตนเอง กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดส่งหนังสือคู่มือ NNET ให้กับนักศึกษาที่คาดว่าจะจบ และมีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบครั้งที่ 1/2564 ผ่านระบบขนส่งไปรษณีย์จำนวน 433 ชุด พร้อมทั้งได้ประสานงานวิทยากรติว NNET ออนไลน์ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยมีนางสาวปานิดาหนองหานเป็นวิทยากร เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากครูที่มีประสบการณ์สอนภาษาอังกฤษโดยตรง ผ่านระบบออนไลน์ การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้รับการพิจารณาจากสำนักงานกศน.ให้พัฒนาห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการตามโครงการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Colony Space ใน 5 ภูมิภาคปี 2564 โดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ได้ดำเนินการพัฒนารูปแบบตามวัตถุประสงค์ พร้อมให้บริการ ประกอบด้วยมุมกาแฟ มุมห้องประชุมที่ทำงาน มุมกิจกรรม มุมดิจิทัล มุมพักผ่อนภายในและภายนอกห้องสมุด มุมเล่าเรื่องเมืองปากน้ำ มุมนิทรรศการในวันสำคัญต่างๆ เนื่องด้วยช่วงสถานการณ์ควบคุมโรคระบาดในช่วงนี้ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ ให้เข้าถึงประชาชนผู้รับบริการทุกช่วงวัย ลองอ่านดู อ่านนิด อ่านหน่อย อ่านบ่อยๆ อ่านต่อเนื่อง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดทำใบสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการฟรี ปีงบประมาณ 2564 ในรูปแบบออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดบอร์ดความรู้ประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนสิงหาคม 2564 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ พร้อมจัดนิทรรศการออนไลน์ อีกทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลกิจกรรมห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Fanpage เว็บ และ YouTube บ้านหนังสือชุมชน กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนบ้านหนังสือชุมชนในชุมชนอำเภอเมืองสมุทรปราการทั้ง 13 ตำบล โดยมีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 82 แห่ง ปัญหาและอุปสรรค กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีบุคลากรกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 10 คน และนักศึกษาติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 57 คน แนวทางการแก้ปัญหา กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ปฏิบัติตามมาตรการของศบคอย่างเคร่งครัด โดยจัดทำคำสั่งให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานที่บ้าน หรือ Work from Home กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ปฏิบัติตามมาตรการของศบค โดยมีนโยบายให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนใน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 รูปแบบออนไลน์ และรูปแบบที่ 2 รูปแบบ on hand โดยมีการจัดส่งหนังสือและแบบทดสอบให้ผู้เรียนผ่านไปรษณีย์ รางวัลที่ภาคภูมิใจ นางสาวสุภัสสิตาบัวเลี้ยงผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้ต้อนรับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ ซึ่งได้มาตรวจเยี่ยมศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษากศน.ในรูปแบบ Learning and My Care System ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ นางสาวสุภัสสิตาบัวเลี้ยงผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรดีเด่น คนดีศักดิ์ศรีแห่งสป.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ได้รับรางวัลที่ 1 สาขาภาคีเครือข่าย ประเภทหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาคเอกชนดีเด่น ให้บริษัทไทยเมทัลอลูมิเนียมจำกัด นางผกาทิพย์ผู้มีสุข บรรณารักษ์ห้องสมุด ได้รับรางวัลสาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทบรรณารักษ์ดีเด่น นางสาวธารินีทองน้อย ครูกศน.ตำบลสำโรงเหนือ ได้รับรางวัลที่ 3 สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทครูกศน.ตำบลดีเด่น นางสาวมีนาแซ่ลิ้ม ครูกศน.ตำบลท้ายบ้านใหม่ ได้รับรางวัลชมเชยสาขานักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทศิษย์เก่าดีเด่น กศน.ตำบลบางเมืองใหม่ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.ตำบลเทพารักษ์ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ มีผลการทดสอบระดับชาตินอกระบบ NNET ประจำปีการศึกษา 2564 ในระดับประถมศึกษาผ่านเป้าหมายมาตรฐาน ระดับมัธยมศึกษาผ่านเป้าหมายขั้นสูง